คุณเชื่อใน Alien ไหมครับก่อนนึกถึงเกมเอเลี่ยนทั่วไปคุณอาจจะนึกถึงเกมแบบไซไฟ shooting คนยิงกับ Alien นะครับ แต่นี่มาแปลกนะครับ นี่คือเกม Alien นะครับที่จะนำเสนอเรื่องของความ horror และความน่ากลัวนะครับ และนี่คือ They Are Here นะครับจะพูดถึงเรานะครับที่เป็นนักข่าวคนหนึ่งครับที่ไปอยู่ในเหตุการณ์นะครับตอนที่ Alien นะครับลงมาที่โลกครับก็เลยต้องทำการนะครับเก็บหลักฐานเพื่อจะไปตีแผ่ข่าวนะครับแต่ปรากฏคือ Alien มันก็รู้ว่าเราถ่ายครับก็เลยจะพยายามนะครับตามเก็บเรานะครับขึ้นไปข้างบนดาวกับมันด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นเกม horror นั่นแหละครับและนี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับผมที่เกรวูดฟาร์มนะครับของวันที่7นะครับผมสิงหาคมนะครับครอบครัวเชอร์แมนนะครับเขาไปพบเห็นนะครับเหตุการณ์เรื่องของมีแสงประหลาดบนฟ้านะครับผมเป็นเวลาทั้งหมด 5 คืนนะครับและที่สำคัญนะครับเหล่าบรรดาสัตว์ต่างๆ ก็มีพฤติกรรมที่แปลกไปสัตว์ที่เคยน่ารักก็เริ่มดุร้ายนะครับผมและเด็กๆนะครับผมก็พูดเหมือนกันว่าได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนใครสักคนหนึ่งเดินอยู่แถวหน้าต่างนะครับผมบางคนก็จะพบเห็นว่าเหมือนมีคนรูปร่างแปลกๆเหมือนไม่ใช่คนนะครับอยู่ที่แห่งนี้เรานะครับผมนักข่าวที่มีชื่อว่าเทเลอร์ฟ็อกซ์นะครับก็ได้รับรายงานนะครับผมเพื่อจะเข้าไปดูว่าที่แห่งนี้มีอะไรกันแน่ครับหลักๆ คือรู้แล้วว่า Alien มาบุกนะครับแต่หลักๆ น่าจะเป็นหลักการเดียวกันกับ Outlast นะครับคือเก็บภาพเก็บข้อมูลแล้วก็จุกให้ทันนะครับน่าต่อสู้ไม่ได้ลักษณะนั้นนะครับบรรยากาศถือว่าดูดีนะครับภารกิจไปคุยกับปีเตอร์เชอร์แมนนะครับ ต่อไป กดภาพเพื่อถ่ายนะครับเป็นแสงสักอย่างหนึ่งครับสามารถซูมเข้าไปดูได้โอเคเป็นจุด5จุดเหรอครับ เอ๊ะเสียงอะไรวะ โอเค บ้านเชอร์แมนนะครับโอเคจะผ่านไร่ข้าวโพดไปตรงนี้บรรยากาศถือว่าทำดีนะครับภาพสวยนะครับเนี่ย โอเค เวลาเดินผ่านไร่ข้าวโพดก็อย่าลืมที่จะมองซ้ายมองขวานะครับ ฉันว่ามี something แต่ฉันไม่กลัวหรอกนะเพราะมันนายเป็น Alien ไงล่ะ Alien ปกติจะหัวโตๆนะครับก็ยื่นนิ้วมาหาเรานะครับแล้วจะสื่อสารกับเราประสบการณ์ในการดูหนังเริ่มไอ้นี่เรียบร้อยแล้วเป็นโน้ตนะครับผมจากชาวนานะครับผมเขาบอกว่าคุณฟอกเรานัดกันแล้วก็จริงแต่พอดีมีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นลูกสาวของผมนะหายตัวไปตอนนี้ภรรยาของผมกำลังเข้าไปในเมืองเพื่อทำการขอความช่วยเหลือส่วนผมกับลูกชายเข้าไปเช็คในฟาร์มเกิดคุณมาถึงแล้วก็ระวังระวังตัวด้วยนะมันค่อนข้างไม่ปลอดภัย โอเคหลังโน้ตไม่มีอะไรแปะไปเหมือนเดิมนะครับ ทำการตรวจสอบบ้าน บรรยากาศดูดีอะเนี่ยโอเคครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่ผีนะครับก็เลยเฉยๆนะครับไม่น่ากลัวโทรศัพท์ไม่สามารถใช้การได้ ต่อไปเรามาอยู่กันตรงนี้ที่หน้าหนังสือพิมพ์นะครับผมหนังสือพิมพ์เก่าพูดถึงข้อมูลข่าวสารกับ UFO นะครับผมที่มีปรากฏการณ์นะครับที่ไร่ข้าวโพดแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับไร่ข้าวโพด แล้วก็ UFO นะครับ อยากเจอ Alien แบบสูงยาวเข่าดีหัวโตๆครับแล้วก็สลิมสลิมหน่อยครับปกติพวกนั้นมันใช้พลังจิตนะครับแล้วก็สื่อสารทางสมอง โอ้ master bedroom ของคุณพ่อมั้ง คุณพ่อใช้คอมพิวเตอร์โดย farmer จริงหรือเปล่า และนี่คือโน้ตนะครับของชาวนานะครับน่าจะเป็นปีเตอร์นะครับที่ทิ้งไว้นะครับเขาทำการศึกษาเหล่า Alien เหล่านี้นะครับเขาเรียก Alien เหล่านี้ว่า The Grey นะครับผมพวกมันไม่ใช่ Alien ตัวเขียวๆโง่ๆสั้นๆที่เรารู้จักกันนะครับพวกมันตัวใหญ่พวกมันน่ากลัวพวกมันอันตรายนะครับเขาบอกว่ารูปร่างเนี่ยอาจจะนึกให้ออกนะครับตัวผอมสูงหัวโต แต่ปัญหาคือมันมีเขี้ยวเล็บครับแล้วก็มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวนะครับแล้วก็มีเสียงที่ไม่เหมือนใครนะครับคือไม่สามารถ describe พูดถึง Alien ในสายพันธุ์อื่นๆได้นะครับและปรากฏการณ์เท่าที่ทุกคนเริ่มเจอคือว่าเมื่อรู้สึกว่าจะถูก Alien บุกโจมตีนะครับผมพวกเขาจะรู้สึกได้ยินเสียงปรี๊ดครับในหู และความทรงจำจะติดติดดับดับๆนะครับปะติดปะต่อก็ไม่ค่อยได้ บางครั้งนะครับผมก็จะรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งในพื้นที่ที่แตกต่างออกไป อาจจะอยู่กลางทุ่งนาอาจจะอยู่กลางถนนห่างออกไปหลายกิโลจากบ้านนะครับพวกเขารู้สึกว่าความทรงจำเหมือนจะถูกขโมยไปอาจจะเป็นเทคนิคสักอย่างของ Alien นะครับและสิ่งหนึ่งที่พวกเขารู้สึกเหมือนกันคือ ตามร่างกายเขาจะมีร่องรอยแปลกๆและเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างเป็น object แข็งๆในร่างกายของคนทุกคนที่กลับมานะครับ ซึ่งแสดงว่าไม่ใช่ Alien ง่อยๆที่ผมเข้าใจนะครับก็จะได้เข้าใจว่าพวกนี้มันอันตรายนะครับ ศึกษาหน้าดูพวกนี้คือ The Grey และนี่คือรูปร่างของพวกมันเหรอครับ เป็นภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมบางทีปีเตอร์เชอร์แมนอาจจะเห็นรูปร่างคล้ายๆกันก็ได้ โอเค รูปภาพของสิ่งมีชีวิตคล้ายๆ Alien ผอมสูงตัวโตแขนขายาว ถ้าอยู่ลืมตาขึ้นมาน่าจะน่ากลัวน่าดูนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นบันทึกนะครับผมของชาวนาปีเตอร์นะครับเขาบอกฉันลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ฉันกลัวที่สุดในชีวิตเลยนะ เรื่องราวเกิดขึ้นตอนฉันอายุ 15 ฉันเคยไปตกปลาที่ท่าเรือแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าขณะกำลังจะขึ้นฝั่งอยู่ๆก็รู้สึกมีแสงสักอย่างบึ้งขึ้นมา และภาพทุกอย่างก็ตัดเป็นสีขาวไปหมดนะครับรู้สึกตัวอีกทีตัวเองก็ไปอยู่นะครับผมบนเตียงสักอย่างหนึ่งลืมตาขึ้นมาเจอเหมือนกับ Alien The Grey พวกนี้นะครับสามตัวยืนอยู่ข้างๆเตียงนะครับเหมือนตัวเองถูกมัดเอาไว้นะผมขยับไปไหนไม่ได้และ Alien 3ตัวก็ทำการคุยกันเหมือนผ่านโทรจิตนะครับผมไม่สามารถฟังออกหนึ่งในนั้นนะครับผมพยายามสื่อสารกับเขาแล้วก็เดินมาที่หัวของเขาทำการทำสักอย่างกับสมอง แล้วเขาก็ไม่รู้สึกตัวตื่นมาอีกทีกลับมาที่เดิมครับที่ท่าเรือ และเขาก็กลับไปที่บ้านพยายามนึกให้ออกว่าเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่แต่นึกไม่ออกเห็นเพียงแต่ว่ามีร่องรอยกรีดนะครับหลายแผลนะครับบนตัวแล้วก็มีรอยรูเล็กๆนะครับตรงหลังหูนะครับลักษณะนั้นนะครับน่ากลัวนะครับเป็นไดอารี่ที่เขาลืมเลือนไป แสดงว่า Alien มาหาเขานานแล้วนะครับเพียงแต่เขาไม่รู้สึกตัว อาจจะมาตามหาผลงานนะครับเขาอาจจะฝังสักอย่างหนึ่งไว้ในตัวเขานะครับและผ่านไปสัก 15 ปี 20 ปีครับแล้วกลับมาดูงานใหม่ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับต่อไปน่าจะเป็นห้องนอนของลูกสาวครับชื่อว่าเมแกนนะครับและลูกชายอยู่ไหนวะเหมือนจะเป็นโน้ตของคุณพ่อ farmer อีกแล้วนะครับบอกว่านี่เป็นห้องนอนของลูกสาวผมขณะกลางคืนปกติผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆพอผมกลับมาดูที่ห้องนอนของลูกสาวผมลูกสาวก็ไม่อยู่แล้วไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันต้องลักพาตัวลูกสาวผมไปแน่นอนเลย ว่าก็ไปตามนั้นนะครับ คุณพ่อนี่แบบขยันเขียนโน้ตนะครับ โอ้แล้วนี่อะไรอีกเนี่ย ลูกสาววาดภาพว่ามีบางสิ่งสูงๆยาวๆ อยู่นอกหน้าต่าง น่ารักดี นอกหน้าต่างไหนหน้าต่างโน้นเหรอหาออกไปเจอป่ะ แล้วก็วอกกี้ทอกกี้ เหมือนจะเป็นของเด็กสาวที่หายตัวไปนะครับถ้าฟังใกล้ๆเหมือนได้ยินเสียงแปลกๆด้วย เหมือนเสียงซ่าสักอย่าง เครื่องยนต์กลไกสักอย่างมันกำลังทำงานอยู่ พร้อมกับของของเมแกน น่ารักดีนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงอย่างนี้แสดงว่าสักอย่างกำลังมา ใช่เสียงซ่าที่เขาตามอ่านในโน้ตนะครับ สักอย่างกำลัง มาหาเรา และภาพก็จะ flashback ตัดไป ทุกอย่างจะมืดบอด กด F เพื่อเปิดไฟฉายมันมาแล้วครับถ้าอ่านจากบันทึกนะครับตอนนั้นแหละครับที่มันจะออกมา เชี่ยน่ากลัวจริงไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละเฮ้ยเสียงเมื่อกี้มันอยู่ใกล้หูเหมือนมันเป็นสิ่งเรามองไม่เห็นแต่มันมีตัวตนน่ะ อันนี้น่ากลัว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  เอ๊ะห้องนี้มาได้เหรอเมื่อกี้ทำไมไม่เห็น เฮ้ยอันนี้แปลกใหม่แปลกใหม่แปลกใหม่คือผมกลัวสิ่งที่มีตัวตนนะครับแต่ถ้ามีตัวตนแล้วมองไม่เห็นนะยิ่งน่ากลัว อันนี้คืออะไรอ่ะ ฉันนั่งดูเลยนะ หนังเหรอมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อย่ามีลิขสิทธิ์นะ โอเค กูอัดอยู่นะอัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่โอเค โอเค UFO บินมา เขาคนนี้เสียงใครเดินอ่ะทางซ้ายอ่ะ มันหลอกล่อให้ผมสนใจสักอย่างนึงแล้วก็จะเข้ามาจิกหัวผมแน่นอน ผมจะไม่หัน ผมจะไม่หันเข้าใจไหมมันโจมตีผมไม่ได้หรอกถ้าเกิดผมไม่เห็นน่ะ สะกดจิตกูเหรอ มึงสะกดจิตกูเหรอ Get to the corner อู้บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย มีหนังสือไบเบิลมันก็จะติดตัวไปด้วยเชื่อว่าจีซัสจะสามารถช่วยเราได้ โอเคห้องน้ำปิดประตูไว้ก่อนนะครับอย่างน้อย มันตามเข้าไม่ได้แน่นอนโน้ตอีกแล้วเหรอก็จะเป็นโน้ตที่อธิบายถึงอาการนะครับผมป่วยของเขานะครับผมในวัยเด็กว่าทำไมเขาถึงมีปัญหาเรื่องการปวดไมเกรนตลอดเวลาและเวลาไปหาหมอหมอก็รักษาไม่หายเขาเริ่มนึกออกแล้วว่าพอเขาเห็นไดอารี่เนี่ยเจ้า Alien ต้องฝังสักอย่างใส่เขาแน่นอนอาจจะเป็นเครื่องมือติดตามอาจจะเป็นเครื่องมือลบล้างความทรงจำหรืออาจจะเป็นสักอย่างแต่เขาไม่ได้บ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงทุกอย่างเคยเกิดขึ้นกับเขา อยู่ๆกล้องก็ซูมลงอ๋อมันฝังสักอย่างจริงด้วยนะครับเนี่ยเป็นขวดโหลแก้วครับกับอุปกรณ์แปลกๆนะครับตามโน้ตของปีเตอร์เชอร์แมนเชื่อว่าเจ้าสิ่งนี้ Alien มันฝังไว้นะครับข้างหลังหู ถ่ายใช่ไหม น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับการลงข่าวมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมอะ โอ้น่ากลัวนะเนี่ย เพราะมันเป็นสิ่งที่มีตัวตนแต่มันอยู่เหนือความเข้าใจของเรานะครับบางคนกลัวผีเพราะมันอยู่เหนือความเข้าใจผมก็กลัว Alien เพราะมันก็อยู่เหนือความเข้าใจ แต่มันอยู่หน้าประตูดีจ้า ฉันกลับบ้านนะ ฉันกลับบ้านนะ โอ้ เว้ย Shit fuck this shit I'm out โอ้โห โอเค ฉันไม่รู้ฉันไม่สนฉันจะกลับไปรถของฉันแล้วนะฉันจะไม่หันซ้ายหันขวาด้วยฉันจะไม่หันฉันจะไม่หันฉันจะไม่หันมึงจะหันให้กูทำไมเราฉันไม่หันฉันไม่หันฉันไม่หันฉันไม่ได้กลัวฉันแค่อยากจะกลับบ้าน วิ่งกลับไปที่รถใช้แล้วล่ะถูกต้อง เริ่มมองไม่เห็นแต่กลับไปที่รถถูกต้องเห็นตัวไหมไม่เห็นตัวแต่ฉันถึงรถแล้วโอเค ฉันรอดเหรอ ฉันต้องขับรถเหรอ เปิดไฟขึ้นมาเจอแน่นอนสตาร์ทไม่ติดพอร์ตหนัง horror ล้วนๆเลยใช่ บิดบิดบิด บิด นั่นอะไรเนี่ยเห็นอะไรป่ะมองไม่เห็นทางขวาทางซ้ายโอ้ UFO โอ้ โอ้ มีอะไรอยู่ใกล้ๆเราเหรอ โอ้เปลี่ยนสีแล้วครับ สรุปคือรถสตาร์ทไม่ติดใช่ไหมอะมันจะเอาผมไปเหรอลงจากรถก็ไม่ได้ หรือว่าอยู่หลังรถวะ เร็วเกินมองไม่ทันคือน่าจะเป็น The Grey ใช่ไหมครับ ปัดซบ <laughs> จะให้เห็นชัดๆอีกหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้เฮ้ยบรรยากาศทำดีนะเฮ้ยตัดจบไวไปแต่บรรยากาศดีอันนี้ยอมรับนะครับถือว่า Presentation กราฟิกสวยบรรยากาศดีเสียงใช้ได้เลยครับมีการปูเนื้อเรื่องมีการอธิบายว่า Alien ตัวนี้เป็นยังไงมีการอธิบายถึงที่มาที่ไปของ device ที่ฝังไว้ในหัวจริงๆถ้าเกิดตอนจบทำให้แบบเขาเรียกว่ายืดเยื้อในเวลาตอนเราอยู่ในรถเนี่ยคือแบบพอสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ยไม่ติดอ่ะอันนั้นก็ว่าน่ากลัวแต่พอดีว่าพอเห็น UFO มาปุ๊บเนี่ยเหมือนมันทำให้บรรยากาศในรถมัน fade ลงมันเลยแบบอ๋อโอเคกูคงตายแล้วสินะแต่เกิดมันรีดเราอะให้บรรยากาศตัวในรถเนี่ยมันน่ากลัวกว่านั้นบิดแล้วบิดอีกบิดแล้วบิดอีกเห็นบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหรือถ้าไม่เห็นก็ได้มันกำลังพยายามจะเขย่ารถมีเสียงปรี๊ดขึ้นมามีแสงวูบวาบอะไรก็ตามแต่ให้รู้ว่าเราพยายามแล้วแล้วมันก็พยายามจะฆ่าเราไม่ใช่แบบ โอ้แสงโอ้เปิดประตูเหรอโอ้จับเราเหรออาจจะเป็นแค่ที่ผมนะครับคนอื่นอาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับแต่แอบเสียดายตอนจบนิดหน่อยแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับใครชอบยังไงก็ตามแต่ครับผมน่าจะ wishlist ไว้นะครับเพราะว่าถือว่า present ดีนะครับและมีคอนเซปต์ที่เข้าท่าครับเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องของมุมมองลักษณะของเกมฉากจบหรือว่า gameplay ต่างๆบอกให้ที่คอมเมนต์นะครับจะลงไปอ่านและนี่คือ They Are Here นะครับทุกคนเกม Horror ที่มีเรื่องของ Alien นะครับผม The Grey นะครับเป็นตัวเดินเรื่องหลักเป็นแกนของเรื่องนะครับผมน่าสนใจนะครับผมใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า